แล้วเราค่อยหยิบขึ้นมาหนึ่งองค์แล้วเอานิ้วโป้งที่ถนัดแต้มด้านหลังองค์พระแล้วจึงกดประทับใจกลางฝ่ามือของเราหลังจากนั้นก็เจิมที่หน้าผาก แล้วจึงค่อย คลี่ผ้าแดงออกมาแล้วก็เอานิ้วโป้งเช็ดที่ผ้าแดงหลังจากนั้นพระเราจะเอาไปใส่โอ่งเอาไว้ซะก่อนนะอธิษฐานใส่ไว้ในโอ่ง รับกำไรรับผ้าแดงแล้วไปทางนี้นะไปทางนี้จ้ะนี่ไปใส่กำไรต่อหน้าพระประธานองค์นี้นะหลวงพ่อมหาลาภหลวงพ่อกำไรให้ได้มาให้ไปลงมาใส่กำไรต่อหน้าท่านนี้แหละนะ